แกนี่มันสันดานเหมือนแม่แกจริงๆเลยนะ คิดจะฉกคนของคนอื่นเขาไปเป็นของตัวเอง เลือดแกนี่มันแรงจริงเลยนะอีการดา
ขอร้องอะนะวันนี้วันเกิดการดาผมไม่อยากมีปัญหาอะไรทั้งนั้นน่ะ
ใครปล่อยคลิปเนี่ย
คงเป็นชาวบ้านที่มามุงดูอยู่หน้ามูลนิธินั่นแหละ
คุณแม่เป็นอะไรเหรอคะ หรือว่า สงสารคุณน้าอังกาบ คุณแม่คะ คุณแม่โกรธหนูที่หนูพูดจาก้าวร้าวใส่คุณน้าอังกาบเหรอคะ หนูขอโทษนะคะแม่ แต่หนูไม่อยากให้ใครมาว่าแม่ของหนูนี่คะ
แม่ไม่ได้โกรธลูกเลย แม่ แม่แค่กลัวว่าลูกจะอาย
อาย อายเรื่องอะไรคะ น้าอังกาบต่างหากค่ะที่ต้องอาย
แต่แม่ แม่เป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆ แม่เป็นคนกำพร้า ต้อยต่ำ แม่กลัวว่าลูกสาวแม่ จะต้องอายคนอื่นเขา
ไม่เลยค่ะ ยิ่งมีคนพูดถึงคุณแม่มากเท่าไหร่ หนูก็ยิ่งภูมิใจ ที่คุณพ่อกับคุณแม่รักกัน ฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกัน ความรักแบบคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ย หายากนะคะ
นิกาพูดถูกนะดา เลิกคิดถึงเรื่องเก่าๆได้แล้ว เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้หรอก ลืมมันไปซะนะ
นั่นสินะคะ ยี่สิบปีผ่านมาแล้ว แต่เขาก็ยังขุดเรื่องนี้ มาเหยียบย่ำฉัน รวมถึง คุณแม่ของคุณด้วย
ไม่เอานะดา ผมรักคุณนะ ไม่มีอะไรพรากเราสามคนได้หรอก
อยู่ข้างๆหนู เป็นกำลังใจให้หนู เอาชนะนางอังกาบดีกว่าค่ะ แต่ หนูจะทำยังไงดีล่ะคะ หนูปฏิเสธนายผู้ชงไปแล้ว ให้หนูกลับไปง้อเขาอ่ะ หนูไม่เอานะคะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ